เนท My Mate Nate ส่องานเข้าเพิ่มดราม่าคลิป YouTube ผู้บัญชาการตำรวจยอมรับแล้วมีตำรวจจริง กรณีดราม่า My Mate Nate ยูทูบเบอร์ชื่อดังกับการทำคลิปคอนเทนต์ใหม่จ้างตำรวจ 50 คน ออกไล่ล่าทีมงานในห้างร้างกลับกลายเป็นเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทัวร์ลง คืบหน้าล่าสุดวันที่ 20 มิถุนายน 66 พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกรณียูทูบเบอร์เนท My Mate Nate อ้างว่าจ้างตำรวจ 50 นายคอมมานโดกับคลิปภารกิจการเอาตัวรอด พร้อมทั้งระบุข้อความว่าจะรอดไหม จนกลายเป็นกระแสสังคมถึงความเหมาะสม ซึ่งหลังจากเกิดเหตุดังกล่าวตนได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาค 7 ดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วคาดว่าจะทราบความชัดเจนภายใน 7 วัน พร้อมระบุว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าเป็นข้าราชตำรวจจำนวน 8 นายสังกัดกองบิน 2 นายและตชด. 6 นาย ส่วนที่เหลือเป็นพลเรือนโดยมีจำนวน 30 คนและไม่ถึง 50 คนแต่อย่างใด ส่วนตำรวจทั้ง 8 นายยอมรับว่าไม่ได้ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาก็อาจจะเข้าข่ายความผิดทางวินัย แต่ผิดมากผิดน้อยแค่ไหนก็คงไม่ถึงขั้นเอาเป็นเอาตายลูกน้อง แต่กำชับไปว่าจะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตผู้บังคับบัญชาก่อน ส่วนทางผู้จัดโฆษณาหรือยูทูบเบอร์ต่างๆ ที่ทำให้สังคมเข้าใจผิดว่าจ้างตำรวจ 50 นายไปทำคอนเทนต์โฆษณาเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัว ก็น่าจะเข้าข่ายความผิดกฎหมายหลายข้อ โดยเฉพาะการนำเสนอลักษณะที่ทำให้สังคมเข้าใจว่าตำรวจไม่ทำงานแต่ไปรับจ้างทำอาชีพอื่นกว่า 50 นายและมี นำรถตำรวจและอุปกรณ์ต่างๆส่งผลต่อภาพลักษณ์ตำรวจนั้น ได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายของตำรวจพิจารณาว่าเข้าข่ายละเมิดหรือไม่ ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวว่าตำรวจภูธรภาค 7 อยู่ระหว่างพิจารณาว่าออกหมายเรียกยูทูบเบอร์คนดังกล่าวมาให้ปากคำส่วนกรณีพลเรือที่ไม่ได้เป็นตำรวจแต่นำเครื่องแบบตำรวจและอุปกรณ์ของตำรวจมาใช้เบื้องต้นก็ถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายแต่ก็ต้องดูที่เจตนาด้วยโดยยอมรับว่าอุปกรณ์ที่นำมาใช้เป็นของตำรวจจริง และมาทำเครื่องหมายต่างๆติดรถเพิ่มเติม เช่นสติกเกอร์ ส่วนสถานที่ถ่ายทำทราบว่าเป็นที่จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนรายละเอียดต่างๆต้องรอให้คณะกรรมการตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน